สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมคะว่า สารให้ความหวานแทนน้ำตาลที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันคือทางออกสำหรับคนรักสุขภาพจริง ๆ หรือเป็นแค่ความหวานที่ซ่อนอะไรบางอย่างไว้กันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญเลย คือเราจะเพลิดเพลินกับรสชาติหวานๆที่เราชอบ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องสุขภาพเนี่ย มันเป็นไปได้จริงเหรอ เพราะความต้องการรสชาติอร่อย โดยที่ไม่ต้องแลกกับผลกระทบแย่ๆที่ตามมาเนี่ย คือสิ่งที่หลายๆ คนมองหาอยู่เลยครับ และถ้าจะให้ตอบแบบสั้นๆ เลยก็คงต้องบอกว่า เรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดครับ ซึ่งในความซับซ้อนที่ว่านี้แหละ คือสิ่งที่เราจะมาค่อยๆ คลี่คลายให้เห็นภาพกันแบบชัดๆ ในวันนี้ครับ เอาล่ะครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้ได้แบบหมดเปลือก เราจะไปกันทีละสเต็ปตามนี้เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ปมขัดแย้งแรกเริ่ม ไปดูว่ามันมีกี่ประเภท แล้วแต่ละตัวที่ฮิตๆกันเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง ก่อนจะปิดท้ายด้วยคำแนะนำในการใช้อย่างชาญฉลาดครับ ครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันก็มาจากความขัดแย้งในใจของเรานี่เองแหละครับ คือด้านหนึ่งก็อยากกินของหวานๆ อร่อยๆ ซึ่งมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เราอยู่แล้ว แต่อีกด้านหนึ่งก็กังวลเรื่องสุขภาพที่มาพร้อมกับน้ำตาล คือต้องบอกว่าต้นทุนของความหวานจากน้ำตาลเนี่ย มันสูงกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ เพราะมันเชื่อมโยงโดยตรงกับความเสี่ยงของปัญหาสุขภาพใหญ่ๆ ทั้งโรคอ้วนแล้วก็โรคเบาหวาน ซึ่งเนี่ยแหละครับที่เป็นแรงผลักดันสำคัญเลย ที่ทำให้คนเริ่มมองหาทางเลือกอื่นกัน และทางเลือกที่ว่านั้นก็คือ สารให้ความหวานแทนน้ำตาลนี่เองครับ ซึ่งจริงๆ แล้วมันไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์ใหม่อะไรเลยนะครับ แต่มีที่มาที่ไปที่น่าสนใจทีเดียว ถ้าจะอธิบายง่ายๆ ก็คือ สารพวกนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเลียนแบบรสหวานของน้ำตาลเป๊ะๆเลย แต่จุดเด่นที่สุดของมันก็คือ ส่วนใหญ่แล้วร่างกายของเราจะไม่ย่อยมันครับ พอไม่ย่อยมันก็เลยไม่ส่งผลกระทบต่อระดับน้ำตาลในเลือดนั่นเอง มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ คือแต่เดิมเนี่ยสารพวกเนี้ยไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคนทั่วไปแบบเราๆท่านๆนะครับ แต่เขาพัฒนาขึ้นมาสำหรับผู้ป่วยที่ต้องควบคุมระดับน้ำตาลอย่างเข้มงวดโดยเฉพาะเลย เพื่อให้พวกเขายังสามารถมีความสุขกับการกินอาหารรสหวานได้อยู่นั่นเอง เอาละครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มลงลึกถึงความซับซ้อนของมันกันแล้วนะครับ ต้องบอกว่าสารให้ความหวานแทนน้ำตาลเนี่ยไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะครับ แต่มันแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ เลย ตามคุณสมบัติพื้นฐานที่สุด นั่นก็คือการให้พลังงานครับ ความแตกต่างพื้นฐานเนี่ยแบ่งได้ชัดเจนเลยครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ให้พลังงาน ซึ่งส่วนใหญ่มักจะมาจากธรรมชาติครับ อยู่ในรูปของน้ำตาล แอลกอฮอล์ ส่วนอีกกลุ่มคือกลุ่มไม่ให้พลังงาน ที่โดยทั่วไปแล้วจะเป็นสารที่สังเคราะห์ขึ้นมา มาดูกลุ่มแรกกันก่อน กลุ่มที่ให้พลังงาน สารพวกนี้มักจะมาจากธรรมชาติ อย่างที่เราอาจจะเคยได้ยินชื่อฟรุกโตสในผลไม้ หรือไซลิทอล แต่มีจุดสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ ก็คือถึงแม้จะมาจากธรรมชาติ แต่กลุ่มนี้ก็ยังให้พลังงานอยู่ดี เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปแล้วจึงไม่เหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานครับ ส่วนกลุ่มที่ไม่ให้พลังงาน ส่วนใหญ่จะเป็นสารสังเคราะห์ครับ และมีจุดเด่นมากๆ เลยก็คือความหวานที่เข้มข้นกว่าน้ำตาลเป็นร้อยๆ เท่าเลยทีเดียว ทำให้เวลาใช้เนี่ย เราจะใช้ในปริมาณที่น้อยมากๆ ก็พอแล้ว ตัวอย่างที่คุ้นหูกันดีก็เช่นแอสปาร์แตมหรือสตีเวีย หรือหญ้าหวานนั่นเองครับ ทีนี้เราจะมาเจาะลึกกันไปที่สารให้ความหวานแต่ละตัวที่วางขายกันอยู่ทั่วไปเลย มาดูกันครับว่าตัวไหนเป็นยังไง ตัวไหนปลอดภัย หรือตัวไหนมีข้อจำกัดที่เราต้องระวังเป็นพิเศษกันบ้าง มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับ ผมว่าชื่อนี้คุ้นหูกันดีแน่นอนแอสปาร์แตม แอสปาร์แตมเนี่ยมีจุดเด่นคือรสชาติที่ใกล้เคียงกับน้ำตาลมากๆเลยครับ แล้วก็หวานกว่าถึง 200 เท่า แต่ข้อจำกัดสำคัญของมันก็คือ มันไม่ทนความร้อนครับทำให้ไม่เหมาะกับการเอาไปทำอาหารที่ต้องใช้ความร้อนสูงๆ อย่างการอบขนมหรือการต้ม และข้อควรระวังที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือ ห้ามใช้ในผู้ที่มีภาวะฟีนิลคีโตนูเรียโดยเด็ดขาดเลย ตัวต่อมาครับเป็นที่นิยมมาก ๆ ในช่วงหลัง ๆ นี้ ก็คือสตีเวียหรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อหญ้าหวาน ซึ่งตัวนี้สกัดมาจากพืชธรรมชาติเลยครับ หญ้าหวานหรือสตีเวียเนี่ยให้ความหวานมากกว่าน้ำตาลถึง 300 เท่าเลยทีเดียว คุณสมบัติที่โดดเด่นมาก ๆ ของมันก็คือ ทนความร้อนได้สูงครับ ดังนั้นเอาไปใช้ทำอาหารได้หลากหลายเลย และข้อดีที่สำคัญที่สุดก็คือ มันให้พลังงานต่ำมากจนแทบจะเป็นศูนย์ เพราะร่างกายเราแทบจะไม่ดูดซึมมันเลยทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีมากสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน และผู้ที่มีภาวะโรคหัวใจครับ มาถึงตัวที่ 3 กันครับ ตัวนี้ใช้กันแพร่หลายมาก ๆ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมอาหาร นั่นก็คือซูคราโลสครับ ซูคราโลสเนี่ยโดดเด่นมากเรื่องรสชาติที่ใกล้เคียงน้ำตาล แล้วก็ไม่มีรสขมติดลิ้นเหมือนบางตัว แถมยังทนความร้อนสูงอีกต่างหาก นี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำให้มันถูกใช้เยอะมากๆ ในอุตสาหกรรมอาหาร ตั้งแต่เครื่องดื่มไปจนถึงขนมอบเลย แต่ก็มีข้อควรพิจารณาอยู่เหมือนกันครับ คือในโครงสร้างของมันเนี่ยมีคลอไรด์เป็นส่วนประกอบ ซึ่งก็มีข้อกังวลว่าการบริโภคต่อเนื่องในระยะยาว อาจจะส่งผลต่อการทำงานของต่อมไทรอยด์ได้ครับ ทีนี้เรามาดูอีกด้านหนึ่งกันบ้างครับ นั่นก็คือสารให้ความหวานที่เคยใช้ แต่ปัจจุบันถูกจำกัด หรือถึงขั้นห้ามใช้ไปแล้ว ตัวแรกที่ต้องพูดถึงเลยคือไซคลาเมตครับ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยมีประกาศจากกระทรวงสาธารณสุข ห้ามใช้เด็ดขาดมาตั้งแต่ปี 2522 แล้วนะครับ หลังจากที่มีงานวิจัยชี้ว่ามันอาจก่อมะเร็งในสัตว์ทดลองได้ อีกตัวหนึ่งที่มีประวัติที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะพลิกผัน และน่าสนใจเลยทีเดียวก็คือแซคคาริน หรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อขัณฑสกรครับ คือมันเคยถูกแบนไปช่วงหนึ่งเลยนะครับ จากความกังวลเรื่องมะเร็งเหมือนกัน แต่ต่อมาพอมีการศึกษาเพิ่มเติมก็พบว่ามันไม่ได้เป็นอันตรายต่อมนุษย์ทำให้ถูกนำกลับมาพิจารณาใหม่อีกครั้ง แต่ถึงอย่างนั้นปัจจุบันก็ยังคงถูกจำกัดให้ใช้ได้แค่ในอาหารที่มีวัตถุประสงค์พิเศษเท่านั้น ไม่ได้ใช้ทั่วไปครับ เอาล่ะครับ หลังจากที่เราทำความรู้จักสารให้ความหวานชนิดต่างๆ ทั้งที่ใช้ได้และที่ถูกจำกัดไปแล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะใช้มันยังไงล่ะ ให้ปลอดภัยและเกิดประโยชน์สูงสุด กุญแจสำคัญในการใช้อย่างปลอดภัยและชาญฉลาดเนี่ย สรุปได้เป็น 3 ข้อง่าย ๆ เลยครับ 1 คือ เลือกให้เหมาะสมครับ ทั้งกับสุขภาพของเราเอง และกับลักษณะการใช้งาน อย่างเช่น จะเอาไปทำอาหารที่ต้องใช้ความร้อนหรือเปล่า 2 คือ ใช้ในปริมาณที่พอดีนะครับ ไม่ใช่ว่ามันปลอดภัยแล้วจะใช้เท่าไหร่ก็ได้ ควรหลีกเลี่ยงการใช้แบบต่อเนื่องเป็นเวลานานๆ และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือมองภาพรวม ต้องจำไว้เสมอว่าสารเหล่านี้เป็นเพียงตัวช่วยนะครับ ไม่ใช่ยาวิเศษ การดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ทั้งการออกกำลังกายและโภชนาการที่ดี ยังคงเป็นหัวใจหลักเสมอครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งคำถามไว้ให้เราได้ลองคิดกันต่อนะครับว่า สารให้ความหวานเหล่านี้ คืออนาคตของวงการอาหารจริง ๆ หรือเป็นเพียงไม้ค้ำยัน ที่เราใช้เพื่อประนีประนอมกับความอยากของตัวเองเท่านั้น ซึ่งคำตอบของคำถามนี้ก็อาจจะแตกต่างกันไปสำหรับแต่ละคนครับ